สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันอังคารที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับวันนี้มีฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรวมไปถึงยูฟ่าเนชั่นลีกมาฝากกันนะครับทั้งหมด แปด คู่ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับคู่แรกครับญี่ปุ่นเจอกับออสเตรเลียในรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียออสเตรเลียทีมเยือนวันนี้เองก็ทำผลงานได้ดีนะครับแต่พอมาเจอผลงานของญี่ปุ่นที่ สิบ นัดที่ผ่านมาชนะไป เก้า แพ้ไปแค่นัดเดียวเนี่ยแล้ววันนี้ยังได้เล่นในบ้านอีกนะครับสองนัดก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นไปเยือนบาเรนแล้วก็ซาอุดิอาระเบียมายังชนะไป ห้าศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์ ตามลำดับครับก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านเจอซีเรียซัดไป ห้าศูนย์ เจอจีนซัดไป เจ็ดศูนย์ ผมมองว่าถึงแม้ว่าโจทย์จะเปิดมาสูงอยู่พอสมควรแต่เชื่อว่าเกมในบ้านวันนี้ญี่ปุ่นน่าจะทำได้ครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงครับไปญี่ปุ่นที่ หนึ่งจุดห้า ไปกันต่อที่คู่ที่สองครับเกาหลีใต้เจอกับอิรักในเวลา หกโมงเย็นตอนนี้ทั้งสองทีมมีคะแนนเท่ากันอยู่ที่ เจ็ด แต้มนะครับศึกในวันนี้ก็เพื่อที่จะแย่งชิงความเป็นที่หนึ่งในกลุ่มนะครับแต่ด้วยชื่อชั้นและก็ความได้เปรียบของเกาหลีใต้ที่ได้เล่นในบ้านในวันนี้หลังจากที่พวกเขาออกไปเยือนมาสองนัดแล้วก็ชนะติดกันมายิงรวมไปห้าประตูด้วยกันเชื่อว่าวันนี้เกมในบ้านของเกาหลีใต้ไม่น่าพลาดที่จะคว้าสามแต้มไปได้ในบ้านของตัวเองครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงเกาหลีใต้ที่หนึ่งลูกครับคู่ที่สามครับจีนเจอกับอินโดนีเซียในเวลาหนึ่งทุ่มจีนช่วงนี้กำลังเป็นขาลงอย่างชัดเจนเลยนะครับกับการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินโดนีเซียที่ทั้งทีมนี้แทบจะเป็นลูกครึ่งเนเธอร์แลนด์กันทั้งทีมเลยนะฮะผมมองว่าน่าจะยากแล้วครับกับการต้อนรับการมาเยือนของทีมเยือนในวันนี้มีโอกาสแพ้คาบ้านสูงอีกหนึ่งนัดแล้วครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปอินโดนีเซียที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับคู่ที่สี่ครับคีร์กิสถานพบกับเกาหลีเหนือในเวลาสามทุ่มคีร์กิสถานนั้นแพ้ติดต่อกันมาสามนัดติดแล้วนะครับสวนทางกับเกาหลีเหนือครับที่ยิ่งเล่นเหมือนจะยิ่งดีนะครับพวกเขาเปิดบ้านเจอกาตาร์เสมอได้ สองสอง ถือว่าเก่งเลยนะครับและล่าสุดถึงแม้จะเสียเปรียบที่ต้องออกไปเยือนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แต่พวกเขาก็เสมอได้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง จริงๆก็เกือบที่จะชนะไป สองหนึ่ง ด้วยซ้ำนะครับแต่ลูกนั้นไม่ได้ประตูไปเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงครับไปเกาหลีเหนือที่ ศูนย์จุดสองห้า คู่ที่ห้าครับอุซเบกิสถานเจอกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในเวลาสามทุ่มสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์วันนี้สถานการณ์ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟอร์มที่แผ่วลงไปในสองนัดหลังทั้งๆที่เล่นในบ้านก็ทำได้แค่เสมอในเกมล่าสุดและก่อนหน้านั้นแพ้คาบ้านไปด้วยนะครับวันนี้ต้องออกมาเยือนโดยที่นักเตะตัวสำคัญทั้งติดโทษแบนปัญหาส่วนตัวแล้วก็บาดเจ็บด้วยการที่ต้องมาเยือนอุซเบกิสถานที่เล่นในบ้านไม่แพ้ใครแถมภาพรวมตั้งแต่เริ่มเตะในรายการนี้พวกเขาก็ไร้พ่ายมาตลอดนะฮะเชื่อว่าเจ้าบ้านนั้นมีโอกาสมากกว่าครับที่จะคว้าชัยไปได้ในเกมวันนี้สำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงครับอุซเบกิสถานที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่ที่หกอิหร่านพบกับกาตาร์ในเวลาห้าทุ่มชื่อชั้นและผลงานของอิหร่านนั้นดูดีกว่าที่จะแพ้คาบ้านในวันนี้นะฮะกาตาร์เองก็ผลงานดีครับแต่อย่าลืมว่าพวกเขาเจอทีมที่ไม่ได้แข็งสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นนัดล่าสุดที่ชนะคีร์กิสถานในบ้านของตัวเองไปได้สามประตูต่อหนึ่งในวันนี้ต้องมาเยือนอิหร่านที่เป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่าผมมองว่ามีโอกาสยากครับที่จะแบ่งแต้มออกไปได้สำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงอิหร่านที่หนึ่งลูกครับมาถึงคู่ที่เจ็ดคู่เด็ดประจำวันนี้ครับสเปนเปิดบ้านพบกับเซอร์เบียในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับคู่นี้เรามีกิจกรรมทายผล สกอร์รวมนะฮะเพื่อลุ้นรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมที่ผมมีมาแจกกันวันละ ยี่สิบ ตัวครับกติกาง่ายๆเลยนะฮะก่อนบอลเตะครับทายผลเข้ามาโดยการพิมพ์ลงไปใต้คอมเมนต์ด้านล่างครับแล้วแคปรูปส่งไปในกลุ่มเพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมนี้กับทีมงานของเราก่อนบอลเตะนะครับนั่นก็คือก่อนเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะฮะกิจกรรมง่ายๆนะครับแค่ทายผลว่าคู่นี้สกอร์รวมจะเป็นเท่าไหร่ครับขอให้ทุกท่านโชคดีได้เสื้อไปใส่ฟรีๆเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบกันนะครับสำหรับคู่นี้ทางฝั่งของ Opta Analytics เขามองว่าสเปนนั้นมีโอกาสที่จะชนะในบ้านของพวกเขาอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนเซอร์เบียมีโอกาสชนะอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และโอกาสที่จะเสมอกันในคู่นี้อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วทุกท่านล่ะครับคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างอย่าลืมนะครับว่าคู่นี้เรามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกนะครับโดยที่ผมมีเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมมาแจกกันวันละ ยี่สิบ ตัวครับง่ายๆเลยเพียงแค่ทายสกอร์รวมของคู่นี้ก็มาครับว่าสเปนกับเซอร์เบียจบเกมแล้วสกอร์รวมจะเป็นเท่าไหร่ครับพิมพ์คำตอบลงมาใต้คอมเมนต์ด้านล่างแล้วแคปรูปคำตอบที่เพิ่งพิมพ์ลงไปเมื่อสักครู่นี้ส่งไปในกลุ่มครับเพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก่อนบอลเตะนะครับนั่นก็คือก่อนเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีง่ายๆแค่นี้นะครับแล้วก็มาลุ้นไปด้วยกันครับว่าคู่นี้จะจบลงสกอร์รวมเท่าไหร่ครับส่วนแนวทางของคู่นี้ผมขออนุญาตส่งให้ทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับพวกเราเท่านั้นนะครับก่อนสองทุ่มทางเข้ากลุ่มผมแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างแล้วสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับแล้วไปเจอกันข้างในนั้นหรือว่าจะแอดไลน์ก็ได้นะครับเอาที่สะดวกเลยครับแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับคู่ที่แปดคู่สุดท้ายประจำวันนี้ครับสกอตแลนด์เจอกับโปรตุเกสในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีสกอตแลนด์นั้นผลงานย่ำแย่นะครับยังไม่สามารถหาชัยชนะเจอเลยตั้งแต่นัดแรกจนถึงปัจจุบันในขณะที่โปรตุเกสยิ่งเล่นยิ่งดีครับโดยเฉพาะสามประสานด้านหน้าที่เข้าขาดีเหลือเกินนะครับโรนัลโดเองก็ยิงได้ทุกแมตช์ด้วยวันนี้โอกาสสูงเลยครับที่โปรตุเกสจะบุกมาเยือนแล้วก็คว้าสามแต้มออกไปได้ครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปโปรตุเกสที่หนึ่งลูกครับครบแล้วทั้งแปดคู่ประจำวันนี้นะฮะถ้าหากคอนเทนต์วันนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะได้มาวิเคราะห์ด้วยกันไปแบบนี้ในทุกๆวันและสำหรับวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะฮะสวัสดีครับ